สวัสดีครับ เคยได้ยินเพลงว่าบุญนั้นไม่มีขาย อยากจะได้ก็ต้องทำเองไหมครับ เราทราบไหมว่าถ้าต้องทำเองทำยังไงที่เราจะได้บุญ ทางมาแห่งบุญในพุทธศาสนามีด้วยกันอยู่3ทาง คือทางกาย วาจา และใจ รวมกันเราเรียกว่าบุญญกริยา 10 ประการ 10 ประการนี้มีอะไรบ้างที่ง่ายๆที่เราสามารถที่ทำได้ในทุกๆคน ประการที่1 เรียกว่าการทำบุญด้วยกายหรือกายกรรม คือการทำความดีที่แสดงออกทางร่างกาย ข้อที่1เรียกว่าทำทาน หรือเรียกว่าทานามัย ทานามัยนี้ก็คือการแบ่งปันทรัพย์สินเงินทอง ข้าวของให้กับผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส หรือแม้แต่ให้เพื่อนฝูง คือเป็นการสละความตระหนี่ออกจากใจ นี้เรียกว่าอามิสทาน แต่ก็ยังมีทานอีกจำนวนมากที่ไม่ต้องใช้เงินเลย เช่น วิทยาทาน การสอนคนให้มีความรู้ ไม่ต้องใช้เงิน 2 ธรรมทาน การสอนคนเป็นคนดี มีลูกหลานก็สอนลูกหลานให้มีความเคารพอ่อนน้อม มีความซื่อสัตย์ มีความกตัญญูกตเวทีเป็นต้น เรียกว่าธรรมทาน และข้อที่3ก็คืออภัยทาน โกรธได้เรายังเป็นคนอยู่ แต่โกรธแล้วเราไม่อาฆาตพยาบาทจองเวรผู้อื่น เราเรียกว่าอภัยทาน ทั้ง3ข้อนี้จึงไม่ต้องใช้เงินเสมอไป ข้อที่2ก็คือความอ่อนน้อม ความอ่อนน้อมก็เป็นบุญอีกประการหนึ่งที่ทุกคนสามารถที่จะทำได้ คือการแสดงความเคารพต่อผู้ที่มีคุณธรรม เช่น คุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์องค์เจ้าเป็นต้น ประการที่3คือการขวนขวายในกิจที่ชอบ เรียกว่าไวยาวัจจมัย คือความที่เรามีความกระวีกระวาดกระตือรือร้น ขวนขวายในกิจที่อันควร อันที่จะช่วยเหลือผู้คนได้ ไม่ว่าช่วยเหลือผู้คนในครอบครัว ช่วยเหลือกิจการที่บ้าน ช่วยเหลือผู้ที่สูงอายุเป็นต้น อย่างนี้เราเรียกว่าไวยาวัจจมัย 3ข้อนี้เป็นการทำบุญทางกายกรรม ประการที่2เรียกว่าการทำบุญทางวาจา หรือเรียกว่าวจีกรรม ด้วยการทำดีทางวาจา เช่น การแสดงธรรม เรียกว่าธรรมเทศนามัย แม้เพียงการบอกกล่าวเล่าธรรมง่ายๆ เพื่อให้ผู้นั้นได้เข้าใจนำไปปฏิบัติ ก็เป็นการแสดงธรรมประการหนึ่ง 2 คือการฟังธรรม คือการตั้งใจฟังธรรมะ คำสอนของผู้ที่มีความรู้ เพื่อขอให้เกิดสติปัญญา และความเข้าใจที่ถูกต้อง นี้คือการทำบุญผ่านทางวจีกรรม ประการที่ 3 เราเรียกว่าการทำบุญด้วยใจคือมโนกรรม เป็นการทำความดีที่แสดงออกทางจิตใจ เช่น 1. ศีลมัย คือการที่เรารักษาศีลห้าไม่เบียดเบียนตนเองแล้วก็ผู้อื่น 2. เจริญภาวนาหรือเรียกว่าภาวนามัย คือการฝึกจิตให้มีความสงบและเกิดปัญญา ง่ายๆคือการสวดมนต์การนั่งสมาธิเป็นต้น ข้อที่ 3 ก็คือการอุทิศส่วนกุศล หรือเรียกว่าปฏิทานามัย คือการแบ่งปันบุญกุศลที่ได้ทำดีแล้วแก่ผู้อื่น ทั้งผู้ที่ยังมีชีวิตและผู้ที่ละโลกไปแล้ว ข้อต่อมาคือการที่เราได้มีอนุโมทนาบุญ หรือเรียกว่าปัตตานุโมทนามัย คือการยินดีในความดีหรือบุญกุศลที่ผู้อื่นได้ทำไว้ และข้อที่ 5 คือการทำความเห็นให้ถูกต้อง เรียกว่าทิฏฐุชุกรรม คือการปรับความเห็นของตนให้ถูกต้องตามหลักธรรม ไม่เห็นกงจักรเป็นดอกบัว หากใครที่ได้ประพฤติปฏิบัติ ทางกายวาจาใจเช่นนี้ ย่อมถือว่าเป็นทางแห่งบุญนำมาซึ่งความสุข และจะเป็นบุญต้นทุนที่ติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติ Dechaboon ขอเป็นกำลังใจทุกความดี กราบอนุโมทนาบุญทุกท่านมาณที่นี้นะครับ